สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
บ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอยู่แล้วนะคะ รถมือสองบายน้องฟางกับพี่นนท์นะคะ วันนี้เดี๋ยวพาชมรถอะไรนะคะ
รถ Eco car ที่ราคาไม่ถึง 400,000 บาท
400,000 เนาะ
ว่าที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ของเราแค่ตรงนี้นะมีอยู่ประมาณกี่คันแต่จริงๆมีเยอะกว่านี้แหละแต่เอามาแค่บางคันเนาะ
ค่ะ ใช่ มาบางคันเลือกมาให้บางคันนะคะ
ใช่ ใช่
ราคาไม่เกิน 400,000 พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ
ราคาไม่เกิน 400,000
1.29% เท่านั้นนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car มือสองไว้ใช้งานนะคะอ๋อลืมแจ้งโปรเดือนธันวาคมใช่ไหมสำหรับรถ
ครับผม
Eco Car นะคะของเราถ้าเป็นปี 18 ขึ้นไป แถมฟรียาง4เส้น ยางใหม่4เส้น หรือจะเลือกเป็นประกันเครื่องเกียร์นะคะ1ปีก็ได้นะคะ ตรงนี้ฝากไว้ด้วยเพื่อพาชมคันไหนแล้วถูกใจก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์
ครับ
0642539366 ค่ะ
ครับหรือจะโทรมาได้ที่เบอร์ 0839264629 ครับทั้ง2เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วอ่ะไปเริ่มคันไหนดี
ก็เดี๋ยวนอกจาก Eco Car เรายังมีตัว พิเศษอยู่2คัน
อะไรเอ่ย
ที่เป็นตัวเขาเรียกว่ารถอเนกประสงค์
รถอเนกประสงค์
ที่มีอยู่2 คันที่ราคาไม่ถึง
อ๋อ
400,000 เหมือนกัน
ใช่แล้วเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ7ที่นั่งเนาะเป็นรถ7ที่นั่งราคาดีมาก
ใช่ 7 ที่นั่ง อเนกประสงค์ 7ที่นั่งใช่ราคาดีมากๆ2คันนี้
นะคะ ใช่เดี๋ยวพาไปชม
เราพาไปดูที่คันแรกกันเลยกับแบรนด์หลักเลย
ใช่แบรนด์หลัก
พาที่แบรนด์หลักก่อนเลย
เพิ่งเข้าใหม่
เพิ่งเข้าใหม่
คันนี้เลย
มีอยู่2 สีนะคันนี้มีสีขาวกับสีบอลนี่ใช่ไหมครับน้องฟาง
ใช่ ใช่ค่ะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลย เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะสำหรับ Honda City ค่ะ ตัว 1.0V ซีดาน คันนี้ปี 2020 เลขไมล์
ครับผม
122,000 โลนะคะ คันนี้
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา 379,000
379,000 ตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่อง 1.0 เทอร์โบ
ใช่
ใช่
ก็คือตามงบที่แจ้งไว้เลยตั้งแต่เบื้องต้นนะคะว่า
ครับ
ราคาไม่เกิน 400,000
ใช
ใช่ก็จะได้
่
City ด้วย City ปี 20 นะ
ซิตี้ด้วย
ตัวโฉมนี้ขายดีมากนะคะเป็น
ขายดีมากตัวนี้เป็นตัวซีดาน
ใช่ตัวซีดาน เป็นตัว 1.0 เทอร์โบนะคะเครื่องยนต์เทอร์โบ
ครับผม
สีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลย มี 2 คัน ถ้าเป็นสีนี้ที่เข้ามาพร้อมกันอีกคันหนึ่งไม่ 90,000 เอ้ย ไม่หลักหมื่นไม่ถึง9ไหมจำไม่ได้
ไม่หลักหมื่นครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งเป็นสีขาวเหมือนกัน
ไม่หลักหมื่น ใช่ ฝากไว้ด้วยถ้าใครหา City นะ ราคาไม่ถึง 400,000 นะคะพี่ๆ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 1.29%
สีขาวเหมือนจะมี2คันนะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่
เพิ่งเข้ามาใหม่อีก1คัน
ค่ะ
ต่อไปเรามาดูคันนี้
ต่อไป คันนี้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์หลักเหมือนกัน
คันนี้แบรนด์หลักเลยเหมือนกันนะคะ Toyota Vios 1.5e ปี 2017ค่ะ
ครับผม
ราคา 319,000
319,000คันนี้รถปี
2017
ครับเลขไมล์เท่าไหร่ครับคันนี้
เลขไมล์110,000 โลนะคะ
110,000 กิโลก็ถือว่าไมล์ไม่เยอะคันนี้
ใช่ ก็ถือว่าไม่เยอะ
ใช่นอกจากคันนี้นะเรามีพิเศษอีก18คันน้องฟางที่เพิ่งมาลงเมื่อ่วาน
ใช ใช่
ที่เราน่าจะลงช่องไปแล้วแหละใช่อีก 18คันใช่ตัวนั้นเป็นตัว
ลงไปแล้วนะคะที่เพิ่งเข้าใหม่เลย
Vios 1.6
1.5J
1.5J
ใช
ครับผ่มมีอยู่18คันนะครับคันนั้นเริ่มต้นที่ 229,000 สูงสุดแค่ไม่ถึง
ใช่แล้ว
300,000 269,000
สูงสุด 269,000
ครับผม
ใช่แล้วนะคะ
ใช่ คันนี้ก็แต่งมาเรียบร้อยนะครับสเกิร์ตด้านข้างติดตั้งมาให้สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับคันนี้
ใช่อันนี้สวยนะคะ
ถ้าใครหาอยู่ก็ดูคันนี้ได้เลย
อันนี้สวยสีดำ
สีดำ
นะคะตัว E นี้เลยมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะคะสปอยเลอร์มาให้หล่อๆเลยนะคะสีดำใครชอบนะคะใครชอบสีดำแนะนำเลย
ครับผม คันนี้เปิดดูด้านในได้ไหม
ล็อกค่ะ
ล็อกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ล็
โอเคไปเดินไปฝั่งนี้ก่อนเราดูแถวนี้ให้หมดก่อนเราไล่เป็นทีละแถวเลย
อก อันไหนเอ่ย โอเค
โอเค
ถัดมา คันนี้ไหม
หรือบางท่านอยากได้รถ
อุ้ย
Eco car ที่แบบประหยัดหน่อยประหยัดน้ำมันหน่อย
เครื่องเล็กๆเนาะ
เครื่องเล็กๆใช่ครับ
คันนี้เลยพี่ๆ Toyota Yaris 1.2e ค่ะปี 2018 นะคะคันนี้ 319,000 ค่ะไมล์132,000
2018 คันนี้
โล ใช่
132,000 โลครับคันนี้
คันนี้ได้เป็นสีแดงนะคะ
สีแดง
สีแดงอันนี้เปิดได้ภายในจะได้เป็น เบาะผ้าเดิมโรงงานสวยมากภายในนี่คือกิบกิบเลยปรับสภาพมาให้แล้วเรียบร้อยอย่างที่แจ้งเลยของเรานะคะคัดมาให้สวยๆเลยวันนี้แล้วก็การันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ
เราขายรถพร้อมปรับสภาพนะครับ
ใช่แล้ว
มีการ warranty ตัวรถ274 รายการตรวจเช็คจากสถาบันชั้นนำ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะพี่ๆ
ถ้าใครอยากมองหายาริสไว้ใช้งานอยู่สักคันแนะนำคันนี้เลย
อันนี้เครื่อง1,200แต่ว่าเป็นอเนกประสงค์ได้เลยก็ตัวรถของเขาสามารถพับเบาะได้อะไรได้
1,200 อเนกประสงค์ พับเบาะลาบได้ใช่โอเค
นะคะเป็นรถ5ประตูนะคันนี้
ครับเรามีหลายคันเดี๋ยวผมพาไปดูอีก 2คันนี่เลยคันข้างหน้านี่เลย
มีหลายคัน อันไหนเอ่ย
นี่2คันนี้เลย
Vios
ตัวนี้เป็น Vios ครับ
นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเลทประมาณนี้จะได้ Vios Yaris นะคะแล้วก็ City
City ครับผม
3รุ่นนี้นะคะได้แล้วก็นิสสันก็พอได้นิสสันเหมือนจะเหลือคัน2คัน
นิสสันน่าจะเหลืออีกประมาณ คันหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดอีกคันหนึ่งน่าจะไปละ
ใช่นะคะพี่ๆถ้าเป็นคันนี้ได้เป็นตัวมิดค่ะ 389,000 ปี 2021 อันนี้ปีจะเริ่มใหม่ขึ้นมาแล้ว
ปี 2021
เลขไมล์139,000 โลค่ะ
ครับผม
นะคะ ใช
139,000 ปี 2021 เป็นตัวมิดใช่ไหมครับตัวนี้
่ ปี 2021 ตัวมิดนะคะแล้วภายในของเขาถ้าเป็นตัวมิดเนี่ยพี่ๆจะได้เป็นเบาะหนัง นะคะ ได้เป็นเบาะหนังแล้ว พวงมาลัยได้เป็น multifunction ค่ะ
เบาะหนังสวยๆอยู่เลยนะครับคันนี้
ใช่เบาะหนังสวยๆเลย
ภายในสวยนะครับคันนี้
ภายในสวยมากจริง อันนี้ภายในสวย
ดูใหม่เลยครับคันนี้
ใช่ค่ะ
389,000 ถ้าตีเฉลี่ยผ่อนอยู่ก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่านิดนึง
ประมาณ 6,000 กว่า นะคะ 6,000 กว่า
หรือใครไม่ชอบสีดำมันอาจจะสวยสุดก็จริงแหละแต่อาจจะดูแลยากนิดนึง
ก็ ใช่ อาจจะดูแลรักษายากนิดนึง ก็นี่เลย สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวมิดเหมือนกันค่ะ ปี 2020 เมื่อกี้ 21 เนาะ
นี่ปี 2020
อันนี้ลงมานิดนึง ราคา 369,000 นะคะ
ครับ
เลขไมล์ 116,100 โล เอ้ย 1161 ไมล์ 160,000ตีง่ายๆแล้วกัน
161 160,000
นะคะ คันนี้ปี 20 สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายแน่นอนสีนี้นะคะ
ใช่ข้อดีของตัว Toyota Vios ก็คือดูแลรักษาง่าย
ค่ะ
maintenance ถูก
ใช
แล้วก็อะไหล่หาง่ายครับรถพวกนี้
่ ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ 1,500 แบรนด์ตลาดเนาะ
ใช่ อันนี้ก็ภายในสวยนะครับ
ใช่ ถ้าตัวมิดเนี่ยจะภายในสวยดูดีด้วยความที่หนึ่งเลยเขาได้เบาะหนังแล้ว และดีไซน์พวกคอนโซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีลูกเล่นนะคะ มันมีลูกเล่น ถ้าใครพอที่จะขยับงบได้หน่อย อย่างเช่นดูเป็นตัว NT ไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวมิดก็ได้นะคะ หรือถ้าใครแบบมีงบจำกัดเลย แนะนำเป็นตัว 1.5J ที่เข้ามาใหม่ 200,000 กว่า หรือจะเป็นตัว NT ก็ได้นะคะ NT ก็ 300,000 ต้นๆเลยนะคะพี่ๆสวย
อันนี้กล้อง หน้าจอเข้ามาแบบนี้เลยใช่ไหมครับน้องฟาง
หน้าจอแบบนี้เลย อันนี้คือเดิมโรงงานทั้งคันเลย
อ๋อก็จะมีกล้องถอยมาให้ใช่ไหมถ้าเป็นจอแบบนี้
มีกล้องถอยให้ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือติดตั้งจากโรงงาน
ครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลัง 2จุด
นะคะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์นี่เหมือนบางคันติดเพิ่ม บางคันไม่มี แต่ถ้าจากโรงงานไม่มีนะคะ
ครับผม ใช่
แล้วโครงสร้างด้านในทุกคันของเรา
มียางอะไหล่มีอยู่ครบนะครับ
สามารถตรวจสอบได้หมดเลยใช่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าพี่ๆมาเห็นรถจริงเนาะ ก็สามารถดูโครงสร้างตัวรถได้ทั้งหมดเลย
แต่ซื้อรถกับเราเลือกคันที่สวยไว้ก่อนเพราะโครงสร้างเรารับประกันอยู่แล้วครับ
นะคะ ใช่ รับประกันอยู่แล้ว เลือกคันที่ถูกโฉลกอาจจะเลือกจาก
ใช่
เรียกว่าอะไรอะ ป้ายทะเบียนเลขถูกโฉลกกับเราหรืออะไรก็ได้นะคะ
ครับผม
ได้หมดเลยนี่ไงคันนี้
นะนี่เลยตัวรถอเนกประสงค์7 ที่นั่งครับที่ราคาไม่ถึง
ใช่ที่แจ้งไว้
400,000
คันนี้เป็น Honda Mobilio 1.5V ปี
ครับผม
2015 ราคา 299,000
อ๋อยังไม่ถึง 300,000 ด้วย
ไม่ถึง 300,000 ด้วยคันนี้นะคะ เลขไมล์ 164,000 โล
ครับผม
นะคะ คันนี้ได้เป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ราคาไม่ถึง 300,000 พี่ๆ ปรับสภาพพร้อมขายเช่นกันนะคะ แล้วก็การันตี
ไฟหน้าสวยๆเงาๆเลยครับ
ใช่ การันตีโครงสร้างรถให้เหมือนกันนะคะ คันนี้สวยจริง
คันนี้เหมือนจะเปลี่ยนเบาะภายในมาจากเบาะผ้านะครับหุ้มเป็น หนังให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่นะคะ
ติดตั้งจอ CD มาให้พร้อมกล้องถอยนะคันนี้
ค่ะ
ถ้าผมเท่าที่ผมลองขับมาเป็นกล้องถอยด้วย
ใช่ใช่แล้วก็มีแอร์หลัง
ตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะครับ
เป็น7ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะพับเบาะได้นี่พับเบาะแบบนี้ได้เลย
อ๋อก็คือพับได้หลาย step ด้วยใช่ไหมครับ
พับได้หลาย step ค่ะจะพับแค่ด้านนี้ก็ได้ใช่
อันนั้นก็จะพับ turn เข้ามาได้ใช่ไหมครับ โอเค
ถ้าใครหาแบบว่าไว้ใช้งานนะคะ
ไว้ใช้งานในเมืองทั่วไปแบบ
แนะนำเลยพี่ๆเป็นเครื่อง 1,500
รับส่งลูกไปโรงเรียนพอดีเลย7ที่นั่ง
เนาะ เนี่ยแล้วก็มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ
มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์นะครับ
ใช่
มาดูคันนี้กันต่อ
อันนี้อเมล่า
อันนี้เป็นแบรนด์รองละเริ่มลงมาเป็นแบรนด์รองแล้วครับ แต่คันนี้ไม่ได้อันนี้ราคาเกิ
นี่เท่าไหร่439
นนิดนึง บวกลบนิดหน่อย
ไม่มันมีอเมร่าคันนึงแต่ว่าอยู่อีกที่หนึ่ง ที่หนูดูในชีตนั้นมา300,000 กว่ามี
ครับผม
คันนี้ค่ะเป็น 1.5 มิตร 399,000 ปี 2021 ไมล์ 150,000
เท่าไหร่นะอันนี้3399
399,000 ใช่
อันนี้ก็เป็นตัวมิดเหมือนเดิม
ตัวมิดก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าราคาเนี้ยก็จะได้เป็น วีออส ยาริส ซิตี้แล้วก็นิสสันมันจะเหลือคัน2คันนะคะ
นิสสันผมยังไม่เห็นเลยนะนิสสันเธอ
อยู่อีกสาขา
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็นี่ คันนี้ก็อยู่ในงบ นี่
นี่
ซูซูกิสวิฟมี1คัน มี1คันถ้วนนะคะคันนี้ปี 2022 เป็นตัว 1.2 GL ค่ะ ราคา 379,000 เลขไมล์ 71,000 โล
71,000 โล่
ใช
รถปีเท่าไหร่นะครับ
ไมล์หลักหมื่นฮะ
รถปีอะไรนะ รถปี22
22 รถ3ปี
3 ปี
นะคะ
70,000 ปีละ
ไมล์ 70,000 ใช่
20,000 โล
คันนี้สวยนะคะ
แต่คันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
แต่งมาให้แล้วเรียบร้อย
มีสเกิร์ตด้านล่างแล้วก็ด้านข้าง
ใช่ค่ะถ้าใครหาไปใช้งานอยู่ก็ได้เลยเหมือนกัน นะคะคันนี้ สวย แล้วดูภายในเดี๋ยวพาดูภายในนิดนึง
แต่ภายในขนาดเป็นสีขาวนะยังดูแบบสะอาดมากเลย
ดูสะอาดอยู่เลยเนี่ยค่ะคอนโซล นะคะไม่มีเลอะเลย
เบาะผ้านี่แบบ สวยมากเลยครับอันนี้เบาะผ้านะแต่ดูแลดีมากคันนี้
เหมือนเบาะหนังเลย
ใช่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 
เนาะ ปีกคือแบบตั้ง สวยมากคันนี้คือสภาพดีมากเพิ่งเข้าใหม่นะคะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลย
เพิ่งเข้าใหม่แล้วมีคันเดียวด้วยครับ
ถ้าใครหาอยู่นะคะไม่
นี่
ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ
คันนี้ติดกล้องถอยมาด้วยเหรอครับ ครับหรือที่เบอร์ 0839264629 ครับ
ใช่คันนี้มีกล้องถอย
เบาะพับได้นะครับภายในสวยๆแบบนี้เลย
ติดฟรีติดคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งาน
ถือว่าครบตอบโจทย์ไปอีกคันนึงคันสุดท้ายของ
คันไหนเอ่ย
ที่ผมบอกว่ารถอเนกประสงค์นี่คันนี้เลย
คันนี้ก็ไม่ถึง400,000หรอ
ไม่ถึง เนี่ย
แต่งมาขนาดนี้เนี่ยนะ
แต่งขนาดนี้ไม่ถึง400,000
โอ้ถือว่าตอบโจทย์นะคะ
ใช่
ตอบโจทย์เลยคลิปนี้ Honda Mobilio เหมือนกัน คันนี้ได้เป็นตัว 1.5 RS นะคะ iVTEC ปี 2017 เมื่อกี้ปี 15 เนาะ299 คันนี้ขยับขึ้นมา 2 ปีนะคะ ได้ปีใหม่ขึ้นราคา 310,000 บาท ไม่180,000คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านเพิ่งเทิร์นเข้ามาเลย
ใช่
ได้ตัว RS
ได้ตัว RS แล้วแต่งมารอบคันคือล้อแบบสวยๆเลย
แต่งหล่อๆมาแล้วนะคะ ใครสายซิ่งสายสปอร์ตหรือว่าชอบรถที่แบบอเนกประสงค์แต่แต่งมาให้แบบนี้นะคะ พี่ๆมาจัดได้เลย
โอ้คันนี้ก็เบาะใหม่นี่ครับ
คันนี้มันเป็นภายในนี้เลยไหม
น่าจะเป็นเบาะใหม่นะ
หรอ
ใช่ใช่อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ หน้าจอ LED ครับมีมาให้เรียบร้อย
ใช่ แต่เหมือนตรงนี้ของเขาจะเลื่อนได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะหนูขอลองดูก่อน
เลื่อนได้ เลื่อนขยับได้ฝั่งนี้นะขยับได้โมโตเบาะขยับได้
อ๋อนี่ ตรงเบาะแถวสองเลื่อนมันเลื่อน เขาเรียกอะไรเดินหน้าถอยหลังได้
สไลด์ไปหน้าหลังได้นะครับ
สไลด์ได้ แล้วก็ นี่เลยพับได้ขึ้นลงสะดวกแน่นอน เดี๋ยวหนูลองนั่งให้ดูไหม
ลองนั่งดูครับน้องฟางลองเข้าไปแถว3
เนี่ยมันก็ขึ้นง่ายอยู่นะ ขึ้นง่ายอยู่นะ โอ๊ย
นั่งได้ไหม ได้นะเนี่ย
ได้ นั่งได้เนี่ย
โอ้นั่งสบายสบายเลย
สบายเลย
นี่ขนาดสูง 160 กว่าเนอะใช่
เหมือนเด็กเลยเนาะ 165
ใช่เบาะตรงด้านหลังตรงนี้มันเอนได้ไหม
เดี๋ยวหนูลอง
เอนได้ไหมครับเอ้าเอนได้อีก
ได้ ก็โอเคนะ ก็เอนได้อีก step หนึ่ง
นั่งได้เลยแหละ
ก็ดีขึ้น
ใช่7 ที่นั่งที่นั่งได้จริงๆนะครับคันนี้
นะคะ ใช่ค่ะ ใช้งานได้จริง แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้นี่เลยลงได้เองแบบนี้นะคะด้วยความที่รถเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้สูงมากเนาะ
ใช่ แต่รถสวยคันนี้สวยครับ
สวยเลย
โอเค
300,000เท่าไหร่นะคะ 10,000 บาท
310,000
ใช่ 310,000โมริบิโอ
โมอะไรนะครับน้องฟาง
โมบิ
น้องเซลฟางบอกใหม่อีกทีครับรถรุ่นอะไรนะครับ
โมบิลิโอไง
<laughs> บางทีน้องเขาชอบบอกโมลิบิโอครับคันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะครับแล้วเดี๋ยวเรามีมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลย
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่ ใช่แล้ว
อยากดูรถ rate ประมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก็แจ้งเรามาได้คอมเมนต์มาได้เลย
ก็คอมเมนต์เข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะว่า
ใช่
อยากดูรถรุ่นไหนแบบไหน
rate ราคาประมาณเท่าไหร่
เรทราคาเท่าไหร่เพราะของเรามีทุกรุ่นทุกแบบตั้งแต่รถเก๋ง
ใช่
รถกระบะ รถครอบครัว รถตู้นะคะ มีหมดเลยพี่ๆ เป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รับประกันโครงสร้าง ทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นรถราคา แสนกว่า200,000ต้นๆก็คือของเรามีบริการตรวจรถให้ทุกคันนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องของตัวโครงสร้างรถ
แล้วเราขายรถพร้อมปรับสภาพให้เรียบร้อยใช่
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือขายรถพร้อมปรับสภาพนะคะ รับรถไปพี่ๆพร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ครับผม
ถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีก็คือหลังรับรถจากเราไป10,000 โลเนาะใช้ไปเลยประมาณ
10,000 โล 10,000 โล
6 เดือนไหม
6 เดือนครับ 6 เดือนหรือ 10,000 โล
เนาะ 6 เดือนใช่ก็ค่อยเริ่มเปลี่ยนถ่ายได้เลย เพราะของเราก็ถ้าก่อนส่งมอบอะค่ะ
ใช่
เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ สปารถให้นะคะ เช็คช่วงล่างทุกอย่างก็คือดูแลให้หมดนะคะและที่สำคัญฝากไว้ด้วย เดือนธันวาคมนี้ดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.29 นะคะ ในงบที่ไม่เกิน 400,000 บาท 3 ปีนะคะ ได้ดอกเบี้ยนี้เลย 1.29 เท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วย
ครับผม
นะคะ พี่ๆ แล้วมีอะไรอีกแคมเปญ
แถมฟรียาง4 เส้น
รถ Eco Car นะคะ รถ Eco Car ปี 2018 ขึ้นไป อย่างเช่นที่ฟางพาดูก็คือพวก Vios อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อันนั้นน่ะคือได้เลยนะคะ รถปี 18 ขึ้นไป ยางใหม่ 4 เส้น หรือถ้ายางใหม่อยู่แล้วก็เลือกเป็น อะไรนะประกันเครื่องเกียร์นะคะ
ประกัน เครื่องเกียร์
1 ปี ตอนนี้แคมเปญคือเยอะมาก
ใช
นะคะ ฝาก่ไว้ด้วยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ หารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ก็ให้พวกเราดูแลได้ค่ะ
ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่องรถมือ2 by นนท์ by ฟางกับนนท์นะครับผม
ใช่บายน้องฟางกับพี่นนท์นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพาชมรถสวยๆ อีกแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม